อ่า เป็นกระแสตอนนี้พลาดไม่ได้เลยครับ เรื่องของตู้เต่าบิน วันนี้เราจะมาเจาะเทรนด์ลงทุนกันนะครับ กับ Business Model ของธุรกิจตู้เต่าบิน ไปรับชมกันครับ อร่อยครับผมก็วันนี้เรามาคุยกันนะครับ ในเรื่องของ Business Model นะครับ ในตัวของตู้เต่าบินนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงถือว่าเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมไม่น้อยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของตู้เต่าบินนะครับ ก็รายการเจาะเทรนด์ลงทุนกับ Trinity Expert View นะครับ ก็จะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ว่า Business Model ของตู้เต่าบินเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ราคาของหุ้นในตอนนี้เนี่ยมัน take expectation ไปจนถึงไหนแล้วนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็ตัวของตู้เต่าบินเองเนี่ยก็ถือว่าทำให้ตัวของคาเฟ่ร้านกาแฟเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าคนเนี่ยมีการต่อตู้เต่าบินเนี่ยเยอะด้วยนะครับ ผมก็ตัวของตู้เต่าบินเองนะครับ ก็จะเห็นได้จากภาพแล้วว่า ก็เป็นตู้ vending machine ธรรมดานะครับ เราก็ไม่นึกนะว่ามันจะสามารถผลิตน้ำได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมนูนะครับ อันนี้ผมก็ลองไปกดมาจากเพื่อนบ้านข้างๆของเราในตึกเราเองนะครับ ก็ถือว่าการกดเองเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถปรับความเข้มความหวานนะครับ ก็ต่อแก้วเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีนะครับ ก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับตัวของตู้เต่าบินนะครับผมโอ้ก็จะเห็นได้ว่าตู้เต่าบินเองเนี่ยก็ได้รับความนิยมนะครับโอ้วันก่อนไปงานหนังสือมานะครับ ก็โหตัวของอะไรนะ ตรงรถสถานีรถไฟฟ้าเอง ตรงนั้นก็โหมีหลายตู้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เห็นคนต่อคิวกันค่อนข้างแน่นนะครับ รวมถึงในตัวของสถานพยาบาลต่างๆนะครับ ในตัวของ office building ด้วยนะครับ รวมถึงในตัวของคอนโดมิเนียมที่พักอาศัยต่างๆนะครับผมก็ถือว่าตัวของตู้ vending machine ตัวนี้เนี่ยก็สร้างความสะดวกสบายนะครับ ผมก็สามารถชำระได้ทั้งผ่าน คิว อาร์ code นะครับ เงินสดนะครับ แล้วก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุมนะครับผม เรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าระหว่างตู้เต่าบินนะครับกับร้านกาแฟปกติเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันต้องแบบใช้จ่ายหรือเงินลงทุนขนาดไหนนะครับ แล้วว่าสามารถอ่า business model เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดลองเทียบดูนะครับ ถ้าเกิดตัวของตู้เต่าบินเองนะครับ ผมลองมองนะครับว่าในการที่จะสร้างหนึ่งตู้นะครับ ก็เงินลงทุนเนี่ยผมว่าไม่เกิน สองถึงสาม แสนบาทนะครับในตัวของราคาตู้นะครับ ในขณะที่ตัวของร้านกาแฟแฟรนไชส์บางที่นะครับ ก็เงินลงทุนเนี่ยโห อย่างน้อยก็ต้อง สามถึงสี่ ล้านเลยนะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่การทำ building ใหม่หรืออะไรพวกนี้นะครับ ขนาดพื้นที่นะครับ ตู้เต่าบินเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้พื้นที่แค่ สอง ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่ร้านกาแฟปกติเนี่ยแค่เป็นเคาน์เตอร์นะครับ อย่างน้อยก็ต้อง ยี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นแฟรนไชส์ใหญ่ๆนะครับ ก็อย่างน้อยต้อง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ตารางเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับผม ในตัวของตู้เต่าบินเองเนี่ยพนักงาน ไม่มีนะครับผมก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมีคนนั่งชงอยู่ข้างในหรือเปล่าก็อาจมีคลิปไวรัลทำออกมาให้เห็นกันบ้างนะว่า เออมีคนนั่งชงอยู่ข้างในนะครับผมก็พนักงานชงก็ไม่มีนะครับก็เป็นแค่ตัวของเครื่องแล้วก็มีการชั่งตวงวัดในเรื่องของปริมาณต่างๆนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นร้านกาแฟปกติเนี่ย ค่าจ้างพนักงานนะครับอย่างน้อยสมมติ สามถึงสี่ คนนะครับก็อย่างน้อยเนี่ยเดือนหนึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยเนี่ย สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทเป็นอย่างน้อยนะครับในตัวของค่าเช่าที่เองเหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะครับแค่ประมาณสักสองตารางเมตรเองเนี่ย ค่าเช่าพื้นที่เองเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเป็นร้านกาแฟปกตินะครับ ด้วยขนาดพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย โอ้ค่าใช้จ่ายเองในเรื่องของค่าเช่าพื้นที่เนี่ยมันก็สูงถึง สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทได้เป็นอย่างน้อยเลยนะครับผม เวลาการให้บริการนะครับก็อย่างที่บอกพอมันเป็นตู้เนี่ย การให้บริการเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนอกเสียจากว่ามันจะมีเรื่องของ <coughs> อ่า น้ำบางอย่างที่หมดนะครับเขาก็ต้องคอยมาเติมนะครับแต่ว่าสามารถเปิดบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในขณะที่ร้านกาแฟปกติเนี่ย มันก็อยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับผม location เองเนี่ย ตู้เต่าบินเองนะครับสามารถ move ไปที่ไหนก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าใช้พื้นที่แค่สองตารางเมตรเท่านั้นนะครับแต่ขณะที่ร้านกาแฟปกติเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้ยากนะครับที่เราจะจะย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ย สมมุติถ้าเกิดที่เราไปตั้งเนี่ย ยอดขายต่อวันไม่ถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย ทางตู้เต่าบินเองก็จะย้ายออกนะครับผมก็ถ้าเกิดไปดูใน condition เขาก็มีเขียนไว้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยไปติดต่อให้เขามาตั้งนะครับถ้าเกิดยอดขายต่อวันเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็เขาก็จะยกตู้กลับไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเลยทำให้ตู้เต่าบินเองเนี่ยสามารถ reallocate ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็น business model ที่มี fixed cost ค่อนข้างต่ำนะครับผมในขณะที่ margin เนี่ยก็ยังค่อนข้างสูงนะครับผมก็เห็นได้ว่า business model ของตู้เต่าบินเนี่ยถือว่าเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับร้านกาแฟปกตินะครับผม แล้วก็ประเด็นที่สำคัญนะครับ อ่า แล้วก็คือจะบอกว่าตัวของตู้เต่าบินเองเนี่ย ก็คือผู้ผลิตเนี่ยก็คือตัวของ Forth นะครับผม ก็คือเขาเป็นคนผลิตตู้เองทั้งหมดนะครับ มีสิทธิบัตรเองทั้งหมดเลย ก็คือจะเห็นว่า ยังไม่มีเจ้าไหนที่ทำตู้แบบนี้ออกมานะครับ ก็จะมีแค่ตัวของ Forth เนี่ยแหละครับ ก็คือพูดง่ายมันลอกเลียนแบบได้ยากนะครับ ขนาดเราเนี่ยก็พยายามหลาย ผมว่าทุกท่านหลายคนก็คงพยายามจินตนาการนะว่า เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะ พยายามจะไปดูตอนที่เขาเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในนะว่า เอ๊ะ มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง มีคนแอบชงอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับผม ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ คือเขาวาง layout ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็น วิศวกรของเขาค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับตัวของบริษัท Forth เพราะว่า ตัวของ Forth เองเนี่ยเขาก็โตมาจากการที่เขาเป็น ผู้คร่ำหวอดวงการในเรื่องของผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นคนวางตู้สายโทรศัพท์กับแคทกับพวก telecom ต่างๆนะครับผม แล้วก็ที่เขาก็เคยมีในตัวของ อ่าบริษัทลูกนะครับ ในตัวของ F-Smart นะครับ หรือตู้บุญเติมที่เรารู้จัก เป็นอย่างดีนะครับ อันนั้นก็เป็นบริษัทลูกของเขาเหมือนกันนะครับ เขาก็ผลิตตู้พวกนี้ อย่างมาตลอดนะครับ ก็เลยทำให้เขามีความเชี่ยวชาญนะครับผม ตู้เต่าบินเองเนี่ยมันสามารถเพิ่มแล้วก็ปรับเปลี่ยนเมนูได้หลากหลายนะครับ ก็ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ก็เขามี Data อยู่นะครับ สมมติ น้ำประเภทนี้เริ่มมีความน่าสนใจอย่างกัญชาเมนูกัญชาเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นมีอยู่ในตู้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็อีกหน่อยอาจจะมีน้ำแปลกๆโผล่ขึ้นมานะครับ อาจจะมี ทุเรียนปั่นก็เป็นได้นะครับ อาจจะช่วงหน้าทุเรียนอะไรเงี้ยก็อาจจะมีทุเรียนปั่นออกมาก็ได้นะครับ ผมก็สามารถเพิ่มแล้วก็ปรับเปลี่ยนเมนูได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่ารสชาติก็ได้มาตรฐานใน ทุกแก้วแล้วก็ทุกตู้นะครับ เพราะว่าเขาใช้วิธีชั่งตวงวัดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอชั่นเองต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะครับผม และที่สำคัญนะครับในอนาคตเนี่ย ก็ยังสามารถต่อยอดไปยังกลุ่มอาหารพร้อมทานได้นะครับผม ก็อย่างล่าสุดเนี่ยทางผู้บริหารก็มีเปรยๆออกมานะว่า สามารถทำเป็นตู้โจ๊กได้แล้วเหมือนกัน โอ้โห อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอชิมกันด้วยเหมือนกันนะว่า ตู้โจ๊กจาก ตัวของตู้เต่าบินเนี่ยมันจะอร่อยสักแค่ไหนนะครับผมก็ อีกหน่อยอาจจะเป็นแบบ instant noodle ก็ได้นะ มีหลากหลายรสชาติหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะเห็นการพัฒนาของตู้เต่าบินต่อได้ในอนาคตนะครับผม มาดูในเรื่องของโอกาสการเติบโตนะครับ ก็ต้องบอกว่าในตัวของธุรกิจกาแฟธุรกิจเครื่องดื่มนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น segment ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็ ตลาดขนาดตลาดนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พนักงานมีการบริโภคในเรื่องของกาแฟค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าเป็นกาแฟ โซดาหรือเป็นพวกอ่ามิลค์ช็อกโกแลตหรืออะไรก็ตามนะครับผมก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันค่อนข้างใหญ่นะครับ การที่ตัวของตู้ ตู้เต่าบินเองเนี่ยเข้าไป tap เนี่ยก็ยังมองว่าก็ยังมี opportunity ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ ที่ผู้บริหารมองไว้ก็คาดหวังส่วนแบ่งตลาดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ค่อนข้างหลายหมื่นล้านบาทอยู่เหมือนกันนะครับผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยถ้าการขยายตู้เต่าบินเป็นไปตามแผนของทางผู้บริหารก็มีโอกาสที่เป็นไปได้นะครับผมว่าตัวของ ตู้เต่าบินเนี่ยสามารถจะแย่ง market share ได้นะครับผม อ่าอันนี้ก็มาดูอนาคตของตู้เต่าบินกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นจากสไลด์ของทางบริษัทนะครับผมก็ ปีนี้สองพันยี่สิบสองนะครับก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะมีตู้เต่าบินเนี่ยทั้งหมดประมาณสักเกือบเกือบ ห้าพัน ตู้นะปัจจุบันเนี่ยเขามีประมาณสักแปดร้อยตู้แล้วนะครับผมแล้วก็ในปีหน้าถัดไปนะครับก็เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ตู้แล้วก็ สองหมื่น ตู้นะครับผมก็ตอนนี้กำลังการผลิตของเขาเนี่ยก็ต้องถือว่า ปีนึงเนี่ยก็เฉลี่ยได้อยู่ประมาณสัก ห้าพัน ตู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ ห้าพัน ตู้เนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมก็วันหนึ่งเขาก็ผลิตได้ประมาณสักสิบห้าตู้นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม ก็เพิ่มอีกมา ห้าพัน ตู้ก็ผมว่าก็ยังพอเป็นไปได้นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เขาคงก็ต้องมีการเพิ่มในตัวของโรงงานนะครับเพื่อผลิตให้ได้ หนึ่งหมื่น เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ตู้นะครับเป็น สองหมื่น ตู้นะครับผมก็ทางผู้บริหารเองเนี่ยเขาก็มองว่ามีแผนที่จะ spin off ในตัวของตู้เต่าบินด้วยนะครับก็อย่างที่ก่อนหน้านี้เขาเคย spin off ในตัวของตู้บุญเติมมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับที่จะ spin off ตู้เต่าบินออกมานะเพื่อระดมทุนในการขยายในตัวของปริมาณตู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็อาจต้องรอความชัดเจนในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็น target ของเขานะว่าจะพยายามให้ได้ สองหมื่น ตู้นะภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ Gross Margin ต้องถือว่าค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของธุรกิจน้ำดื่มนะครับอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ตั้งเป้านะครับก็ว่าจะมีรายได้ประมาณเกือบๆอ่า สาม สามสิบล้านบาทนะครับต่อวันนะครับผมก็ถือว่าเป็น target ที่ challenge เหมือนกันนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ก็ต้องมาคอยดูต่อไปนะครับว่าทาง business ของตู้เต่าบินในอนาคตเนี่ยสามารถเดินตามแผนได้หรือเปล่านะครับ ส่วน opportunity นะครับก็อย่างที่บอกนะว่าตัวของ target เนี่ย target group เนี่ยก็เป็นกลุ่มพนักงานนะครับกลุ่มของอ่าคนที่อยู่ตามคอนโดมิเนียมต่างๆนะครับก็เพราะว่ามันสามารถ อ่า available ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่าในตัวของธุรกิจอ่าตัวของโรงพยาบาลก็ดีนะครับอันนี้ผมก็มองว่าเป็น potential ที่ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าเป็นคุณหมอพยาบาลหรือผู้ที่มาเยี่ยมไข้เองนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มี traffic ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในตัวของโรงพยาบาลนะครับก็
ในตัวของกรุงเทพเองเนี่ยก็มีกว่าร้อยกว่าโรงพยาบาลนะครับ ก็คิดง่ายๆถ้าเกิดแต่ละตึกมีสักหนึ่งตู้เนี่ยโรงพยาบาลหนึ่งก็อาจจะมีได้เกือบประมาณสัก สี่ถึงห้า ตู้ก็เป็นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น potential ที่ ค่อนข้างที่จะมี มีนัยสำคัญเลยนะครับ ในตัวของคอนโดมิเนียมเองก็ต้องบอกว่าตัวของในกรุงเทพเองเนี่ยก็มีคอนโดมิเนียมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไปวางใต้ตู้ก็ คนก็น่าเข้ามาใช้บริการได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวของ Office Building ด้วยนะครับ ก็อย่างตึกผมเองเนี่ยก็มีหนึ่งตู้นะครับ ก็ คนก็ให้ความ ตอบรับอย่างล้นหลามเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แอบไปกดมาตอนบ่ายนะครับ ก็รสชาติกาแฟก็ค่อนข้างดีนะครับ กับราคาประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ ก็มองว่า
แล้วกระทรวงอ่ะ
สำหรับผู้ที่อยู่ใน Office Building เองเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่
ขึ้นมา
ที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่พนักงานออฟฟิศเองนะครับผมก็มองว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่เขาจะขยายพื้นที่ในปีนี้ได้ถึง ห้าพัน สาขานะครับ ห้าพัน ตู้นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย เฉลี่ยต่อตู้เองนะครับต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบห้า แก้วนะครับที่เขาสามารถขายได้นะครับผม เราก็เลยลองทำ valuation คร่าวๆนะครับสำหรับในตัวของ ตู้เต่าบินนะว่าถ้าเกิด assumption ต่างๆเนี่ย ยอดขายของเขาจะเป็นเท่าไหร่กำไรของเขาจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็ลองสมมติฐานนะครับ ที่ราคาเฉลี่ยประมาณสักสามสิบห้าบาทต่อแก้วนะครับก็ที่ net margin ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติ ห้าพัน ตู้เนี่ยขายต่อตู้ต่อวันเนี่ยห้าสิบแก้วนะครับก็กำไรปีหนึ่งก็ประมาณสักหกร้อยกว่าล้านบาทนะครับถ้าเกิดไปเพิ่มไปถึง สองหมื่น ตู้เนี่ยโหกำไร สองพันห้าร้อย ล้านบาทก็ถือว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับก็สามารถเข้ามา listed ในตัวของตลาดเซ็ตเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดให้มองนะครับว่า ห้าสิบแก้วต่อวันเนี่ยก็ถือว่าเป็น base case เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดไปเทียบกับ ตัวของ Amazon อย่างเงี้ยเขาก็ขายวันหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบสองร้อยแก้วต่อวันนะครับผมก็มองว่าถ้าตัวของตู้เต่าบินเองเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แก้วต่อวันเนี่ยโห ธุรกิจของเขาก็ถือว่าจะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับก็โหกำไรปีนึงเนี่ย สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทเนี่ย ทำได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม ทีนี้เราก็กลับมาดู valuation ของ Forth กันนะครับผมว่าตัวของ Forth บวกกับตู้เต่าบินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นมันไปค่อนข้างไกลแล้วเหมือนกันปัจจุบันเนี่ยมันเต็มมูลค่าแล้วหรือยังนะครับผมก็เดี๋ยวมามีคำตอบกันนะครับเรามาดูในตัวของธุรกิจ Forth ปกติก่อนนะครับในตัวของธุรกิจ Forth ปกติเนี่ยเขาก็เป็นผู้รับเหมา turnkey ในเรื่องของ electronic part นะครับผมก็ปีหนึ่งนะครับถ้าเกิดไปดูเนี่ยงบตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่นะครับก็เห็นว่า ในปีหกสิบสองอาจจะโดนในเรื่องของโควิดมาบ้างนะครับแต่จะเห็นได้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะกำไรสุทธิของเขาเนี่ยถ้าเกิดไปรวมของอ่าตู้เต่าบินนะครับกำไรก็อยู่ราวประมาณสัก ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปีนะครับหรือที่คิดเป็น อี พี เอส เนี่ยก็ประมาณสัก ห้าสิบ ตังค์ถึงเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ถ้าเกิดคิดกำไรปกตินะครับในตัวของ Forth เนี่ย ที่ พี อี สัก ยี่สิบ เท่านะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยของเขาเองเนี่ยมันก็อยู่ประมาณราคาพื้นฐานของ Forth นะครับไม่รวมในตัวตัวของตู้เต่าบินนะครับก็อยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า บาทต่อหุ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูนะครับถ้าเกิดเราใช้ assumption จากเมื่อกี้นะครับผมว่าถ้าเกิดเพิ่มเป็นอ่าห้าสิบแก้ว ห้าพัน ตู้ หมื่น ตู้ สองหมื่น ตู้เนี่ย กำไรส่วนเพิ่มอ่าโทษทีครับว่ามูลค่าหุ้นส่วนเพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าตัวของ Forth เองเนี่ยเขาถือหุ้นในตัวของเตาบินเนี่ยประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดมองไปถึงไหนนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดมองไปค่อนข้างไกลแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเทียบราคาปัจจุบันนะครับที่ราคาหุ้นประมาณสัก สี่สิบสี่ บาท สี่สิบห้า บาทเนี่ยแสดงว่าเขา imply มูลค่าของเตาบินนะครับอยู่ประมาณเกือบๆสามสิบ บาทเลยนะครับถ้าเกิด สามสิบ บาทเนี่ยดูในตารางของเราก็จะเห็นนะครับว่า ถ้าเกิด สามสิบ บาทเนี่ย โอ้ก็คือ สองหมื่น ตู้ตามที่ทางผู้บริหารเขาตั้งเป้าไว้นะครับที่ราคาอ่าที่ ราคาปริมาณเฉลี่ยประมาณสักห้าสิบแก้วนะครับก็ถือว่า ตลาดก็ expect ไปค่อนข้างไกลแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่า ตู้นี้มันก็มีศักยภาพนะครับที่สามารถขยายต่อไปยังต่างประเทศก็ได้นะครับถ้าเกิดเขาได้ ไม่ว่าเป็น ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็ในตัวของเวียดนามก็ดีหรืออินโดนีเซียก็ดีที่มีประชากรค่อนข้างเยอะนะครับมีกำลังซื้อค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดเขาใช้โมเดลนี้ ในประเทศไทยสำเร็จนะครับแล้วก็ copy โมเดลนี้ไปใช้ที่ยังประเทศเวียดนามหรืออินโดนีเซียนะครับ ก็มูลค่าก็อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็อาจต้องดู รอดูความชัดเจนต่อไปนะครับก็ทางผู้บริหารเองเขาก็มีแผนนะครับที่จะขยายไปยังต่างประเทศนะครับผม ก็โดยสรุปนะครับก็ตัวของ Innovation เนี่ยก็ถือว่าทำลายข้อจำกัดของร้านกาแฟไปโดยสิ้นเชิงนะว่าร้านกาแฟเองต้องมีพื้นที่เยอะขนาดพื้นที่ต้องใหญ่นะครับปรากฏว่าใช้พื้นที่เพียงแค่ สองตารางเมตรก็สามารถผลิตเครื่องดื่มได้ออกมากว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิดเลยนะครับ ตู้ก็ทำเลียนแบบได้ยากนะเพราะว่าเป็น Innovation ของทาง Forth เองนะครับก็ เขามีโน้ตฮาวของเขาเองนะในการสร้างตู้นี้ขึ้นมานะครับสามารถขยายได้อย่างรวดเร็วนะครับก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยการผลิตของเขาก็อยู่ประมาณสักสิบห้าตู้ต่อวันนะครับใช้พื้นที่ก็อย่างที่บอกว่าน้อยมากเลยนะครับเพียงแค่ประมาณสองตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน location ได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ถ้าเกิดที่ไหนเนี่ย ยอดขายไม่ดีตามที่เขาตั้งใจไว้ก็สามารถ ย้ายพื้นที่ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถต่อยอดไปยังธุรกิจร้านอาหารได้นะครับก็ธุรกิจอาหารพร้อมทานได้ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโจ๊กพร้อมทานนะครับในเรื่องของ Noodle Instant ก็ดีนะครับก็อาจจะเห็นต่อในอนาคตนะครับก็เป็นการต่อยอดจากตู้ที่เขามีนะครับก็อย่างที่เราก็เห็นมานะครับจากตู้เติมเงิน กลายมาเป็นตู้เรียกว่าตู้อะไรดี ตู้กาแฟอัตโนมัตินะครับผมก็จะเห็นก็เห็นการพัฒนาการมาแล้วนะครับผมก็ ก็เป็นไปได้นะว่าอีกหน่อยก็จะเห็นในตู้ของอาหารพร้อมดื่มนะครับผม ขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศได้ง่ายนะเพราะอย่างที่บอกว่าโมเดลของธุรกิจของเขาเนี่ยมันง่ายต่อ ที่เขาเองสามารถ duplicate จากประเทศไทยเนี่ยไปตั้งวางที่ประเทศเวียดนามไปประเทศอินโดนีเซียได้เลยนะครับผมก็ตู้ vending machine ของเขาเองเนี่ยก็เป็นโน้ตฮาวนะครับ สำหรับในตัวของราคาหุ้นเองนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้น Forth ที่ประมาณสักสี่สิบห้าบาทเนี่ย ก็สะท้อนการเติบโตของเต่าบินในประเทศเนี่ยไปพอสมควรแล้วนะก็อย่างที่เราเห็นในชาร์ตนะว่า อีกสามสิบบาทที่ ที่เกิดขึ้นนะครับจากตัวของตู้เต่าบินเนี่ย ก็ expectation ก็คือ ไปที่ สองหมื่น ตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างตึงตัวนะในความเห็นนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังมีโอกาสนะถ้าเกิดเขาสามารถต่อยอดไปยังสินค้าอย่างอื่นได้หรือว่าขยายไปยังต่างประเทศได้นะครับผมก็อันนี้ก็อาจทำให้มูลค่าของ Forth เองเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันนะครับผมก็ ทาง Trinity ของเรานะก็ยังไม่ได้มี full coverage ในตัวของตัวของหุ้น Forth นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็เลยอยากให้ทางนักลงทุนได้เห็นภาพก่อนนะว่าเอ๊ะราคาปัจจุบันเนี่ยมันสะท้อน valuation ไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ให้เห็นภาพว่ามันมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจซื้อขายหุ้นนะครับก็อาจต้องใช้ดุลพินิจพอสมควรนะครับสำหรับตัวของ ตู้เต่าบินตัวของ Forth นะครับผม ก็วันนี้เราก็ น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับในตัวของเปิด Business Model กับตู้เต่าบินนะครับกับ Trinity Expert View ครับผมก็วันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ